โบราณเขาบอกว่าสวัสดีค่ะทุกคน โบราณเขาบอกว่า เวลาฝนตก อย่าอยู่ใต้ร่มไม้ นี่โอ้ ใต้ร่มไม้ ทุกคนดู ฝั่งนู้นนะคะ ลมนะคะทุกคน ลมแรงมากนะคะ โอ้โห ลมแรงมากเลยค่ะทุกคน ที่เราเห็นนู่นนะคะจะเป็นเมืองโลซานนะคะทุกคน ลิบๆนะคะ เห็นไหมคะ ข้างบนนู่นก็จะเป็นเมืองโลซานลูกที่ก็จะติดกันไปนะทุกคน ลมแรงมากนะคะ ทั้งลมทั้งฝนและแดดก็กำลังจะมาตามมานะคะ ไกลๆนู่นก็จะมีแดดวิ่งมานะคะทุกคน ตอนนี้ก็มีลมนะคะผสมหิมะด้วย หิมะด้วยนะคะทุกคน โอ้โห ความอดทนของ YouTube ที่จะเก็บภาพสวยๆนะคะทุกคน อันนี้ก็จะอยู่ในเมืองลาโวไปใกล้ๆใกล้ๆนะคะ แล้วโอ้ ที่นี่ก็ไม้ที่นี่ก็จะปลิวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านนะคะข้างบนก็จะเป็นโรงแรมนะคะทุกคน โอ้ยลมแรงมากนะคะทุกคน จะเป็นโรงแรมนะคะ โรงแรมนะคะ โรงแรมนี้นะคะ มีที่ดื่มด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ชมวิวนะคะทานอาหารชมวิวนะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งเมืองที่สวยงามมากนะคะทุกคน แต่ช่วงนี้ ก็จะมีลมนะคะ ปีนี้ก็หวังว่าลมคงจะไม่หอบพี่นีไปไหนนะคะ แดดก็เริ่มออกแล้วนะคะไม้พี่นีมันก็เริ่มปลิว ก็มีความหวังว่า พี่นีก็จะไม่ปลิวนะคะ โอ้โห ยืนอยู่ได้นะ โอ้โห แดดออกแล้วนะคะแต่มันยังมีลมอยู่นะคะ คนเห็นไหมคะ สวย ตอนนี้มีแดด แต่ก็มีลมอ่ะ <coughs> มีแดด โอ้ยแต่ก็มีลมนะคะทุกคน ลมก็จะมาเป็นจุดๆนะคะ อันนี้มีแดดนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ เห็นความงามนะคะทุกคน ความงาม ไม้พี่ณีอ่ะ ก็เกือบจะหักนะทุกคน แดดออกแล้วนะคะ ลมก็จะเลย ลมก็จะเลยนะคะ แต่ก็แปลกใจนะคะ มีหิมะตกลงมาด้วยนะคะ เอาแล้วค่ะ แล้วลมมันก็เลยเราไปแล้วนะคะ แต่หิมะก็ออกตกลงมาปับปับแบบแบบทุกคน คนเห็นนะคะ สวยมากนะคะ สวยมากนะคะทุกคนโอ้ สวยงามมากนะคะ ไปค่ะ เราไปกันต่อนะทุกคน ไปชมความงามของบรรยากาศ Swizeland นะคะทุกคน พี่ณีพาทุกคนเที่ยว รอบๆเมือง Swizeland นะคะ ไปค่ะทุกคน วันนี้มีคนขับรถพาเที่ยวนะคะ ก็ไปเที่ยวกันนะคะต่อนะคะ ฝากติดตาม ฝากให้กำลังใจพี่ณีด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามพี่ณีด้วยนะคะ ออกความเห็นด้วยนะคะ โอ้โหดูหมา <laughs> No no c'est pas il est chou หมาทักทายนะคะ หมาก็ทักทายพี่ณีนะคะ ว่าอีบ้ามายืนอยู่ทำไม <laughs> วันนี้พี่ณีทาปากสีแดงด้วยนะคะ กดติดตามกดให้กำลังใจคอมเมนต์มาได้นะคะ ผิดพลาดยังไงนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ เราไปกันต่อนะคะวันนี้ไปเที่ยวหลายที่นะคะ